แต่งงาน ถึงแม้ก่อนหน้านี้ข่าวดีของคู่รักคู่หวานเจ้าของแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รักจะได้ถูกประกาศผ่านสื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเมพิชญ์นาฏสาขากรและไฮโซบิ๊กอัครวัชรคงศิริการทายาทนักธุรกิจบริษัทเบนซ์ออโต้เซอร์วิสจำกัด ตัวแทนนำเข้าและเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ ที่มีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีกำลังจะมี plan วิวาห์ใหญ่ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แต่ถึงอย่างนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแฟนๆ ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้เห็นโมเมนต์โรแมนติกอย่างซีนขอแต่งงานของทั้งคู่อย่างเป็นทางการสักที กระทั่งล่าสุดวันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไฮโซบิ๊กอัครวัชรได้จัดเซอร์ไพรส์ใหญ่บึ้มเพื่อเป็นการการันตีรักมันแดนว่าที่เจ้าสาวคนสวยด้วยการวางแผนเซอร์ไพรส์รวมกับเพื่อนพ้องคนสนิททั้งในและนอกวงการอาทิแป้งอรจิราและแป้งอรจิราให้มาเป็นสักขีพยานในโมเมนต์สำคัญ ซึ่งไฮโซหนุ่มได้เปิดฉากความหวานด้วยการเดินกุมมือเมพิชญ์นาฏเข้ามายังสถานที่สุดพิเศษ ที่เจ้าตัวได้จัดเตรียมไว้พร้อมกับขับกล่อมบทเพลงเพิ่มบรรยากาศความโรแมนติกก่อนที่จะคุกเข่าเอ่ยคำขอแต่งงานต่อหน้าผู้หญิงที่รักอย่างเป็นทางการ โดยมีฉากหลังเป็นดอกไม้สีชมพูและข้อความที่ระบุว่า Will you marry me แน่นอนว่านอกจากคำตอบที่ได้รับจะเป็นการตอบตกลงและพร้อมที่จะเดินเคียงข้างกันในฐานะคู่ชีวิตแล้วงานนี้เมพิชญ์นาฏยังได้แบ่งปันโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นผ่านอินสตาแกรมของตนเองโดยมีเพื่อนพ้องแฟนคลับและคนใกล้ชิดที่ทราบข่าวเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ทีมข่าวบันเทิงสนุก ดอท คอม ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ